เดี๋ยวดูไปขนกระเป๋าให้ไป
คุณผู้ชมเอาไปเข้าสายพานเอาไปเข้าสายพาน
ลุงกระเป๋ามาเต็มเลยเดี๋ยวเปิดให้เปิดให้ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเอาลง เออ
เป่าวะเป่าวะ
เปิดปากกระเปิดเลยเปิดอยู่เปิดอยู่ลุงเอาลง สวย
เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้
กระต่ายกระต่ายต่อยกู
โอ้โหอย่าต่อยกู
กระต่ายต่อย
เอาเข้าสายพานขึ้นสายพานเอาขึ้นสายพานฉลาม
วิ่งไม่ได้แล้วมันไม่ผมออกอะมันเป็น
ไม่เอาไว้ตรงสายพานไว้บนสายพานปล่อยเออได้
โอ้ย
ไอ้กระต่าย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเหนื่อยวะ ต่อย
โอ้ย
จิมมี่เปิดจิมมี่เปิด
เป่าทองเป่าทองเป่าทองคนเป่าทองเป่าทองช่วยด้วยช่วยด้วยเป่าทองเอาด้วยเอาด้วย
โอ้ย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 
เป่าทองเป่าทอง
เปิด เอาไปใส่สายพานจิมมี่เอาไปใส่สายพานเอากระเป๋าไปใส่สายพาน
เป่าทองอยู่ฝั่งมันเป่าทองอยู่ฝั่งมันช่วยกัน
จิมมี่อย่าเอากระเป๋าลงฝั่งเขา
เอาเหรอ เฮ้ยเกือบตายโอ้โห
ลุง
ไปโมจิไปฝั่งเรา
โอ้ย
กันเป่าทองไว้กันเป่าทองไว้เป่าทองโอ้
จิมมี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย
เวเข้าเวเข้า
โอ้
ใครยศสูงผมไม่สน ยศสูงไปไหน
เปิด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 
อะไรอย่าทำให้ผม
อะไรยศอะไรยศอะไรยศอะไร
ไอ้มันตบวะเนี่ย
ยศอะไรครับคุณยศอะไรคุณยศอะไร
โอ้ยลงมาลงมา
เอามานี่ไม่เอามานี่
โอ้โห
เอาลงไม่ได้เอาไปเอาไป
นั่นแหละครับ
เอาไป
ไอ้โมจิมึงมาช่วยกูก่อนจะโดนกันตาย
เปิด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 
โอ้ย
ใครลงไปวะเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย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  เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ไอ้ใครมาช่วยดูประตูนี่หน่อยดิ
ดึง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 
ลุงดูสู้ขีด
กูโดนลุมกระทืบไอ้เหี้ย
ดูกันรักไป ไอ้กระต่าย ไอ้กระต่ายเว้ยไอ้กระต่ายเว้ย
จับมันลงดิจับมันลงนี่เปิดให้จับมันลง
ลุงนี่หนูเองนี่หนู นี่หนูเอง ดูเปิดได้ดูเปิดได้อุ้ย
เอาเปิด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 
อย่าเปิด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 ห้ามเปิดห้ามเปิด
เปิดเปิดอยู่เปิดอยู่
เปิด
เอาลง
เปิดไว้เปิดไว้สวย
สวย เปิด
เอา เปิด
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิด
สวย
ปล่อยมือโมจิปล่อย
ต่อย เปิดไว้เปิดเปิดเปิด
เปิดอยู่เปิด
เปิด
เฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าทองกระเป๋าทองเข้าแล้วกระเป๋าทองเข้าไปแล้ว
เปิดอยู่เปิดอยู่
โอ้กูตายเลย
ทองเป่าทองป้องกันเป่าทองไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ดิอันนี้ต้องอันนี้ต้องอันนี้
เป่ามาแล้วเป่ามาแล้วเป่ามาแล้ว
กระเป๋าลุงมาเร็วๆ
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไปกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเลยเอาเลยเปิด
เอากระเป๋าทองมาลงแล้วเอากระเป๋าทองมาลง
กระเป๋าหยิบมาหยิบมา
ครับครับ
สีทอง
ครับ
โอ้ย
เอ๊ะ
มันเอาเป่าทองไปอ่ะ
ก็กระเป๋าทองไงไอ้เหี้ย
ไม่คืออะไร